ถ้าเกิดรู้สึกว่าชีวิตมันแย่ชีวิตมันห่วย ลองดูคลิปนี้ดูครับ สำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตมันแย่ชีวิตมันห่วยทำไมชีวิตมันเลวทรามขนาดนี้วะเปลี่ยนความคิดก็แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองก็แล้วแต่ทำไมรู้สึกว่ายังไม่มีความสุขกับชีวิตเลย ผมจะมาบอก3เคล็ดลับครับที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเคล็ดลับแรกครับง่ายๆครับเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแต่รู้สึกว่ามันยังไม่มีความสุขเลยอีกหนึ่งสิ่งที่มันสำคัญมากเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงสังคมที่เราอยู่ครับลองมองดูรอบๆตัวเราครับว่ามีกี่คนกันที่ชอบทำให้เราเนี่ยทุกข์ตลอดมีกี่คนกันที่อยู่ด้วยแล้วมันอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจเวลาอยู่กับคนคนนี้รู้สึกไม่เป็นตัวเองอึดอัดแปลกๆถ้าเกิดเรารู้สึกแบบนี้กับใครเราควรที่จะเอาตัวเนี่ยออกห่างมาจากคนเหล่านี้ให้เร็วที่สุดเลยครับหรือใช้เวลาชีวิตกับเขาเนี่ยให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้เคล็ดลับที่2ครับเมื่อเราเนี่ยเลิกคบคนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยจะสบายใจแล้วรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันอึมครึมอยู่ด้วยแล้วมันแปลกๆ step ต่อไปก็คือการคบคนดีๆครับอยู่ร่วมกับคนที่เราใช้เวลากับเขาแล้วมีความสุขและพอเราใช้เวลาร่วมกับคนดีๆมากพอสมควรแล้วคนดีๆเหล่านั้นก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มเพื่อนของเขาอยู่แล้วเขาก็จะพาเราเนี่ยไปรู้จัก กับกลุ่มคนกลุ่มนั้น ทีนี้นอกจากเราจะได้คนดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตแล้วเรายังจะได้สังคมดีๆเข้ามาในชีวิตอีกแล้ว step สุดท้ายเคล็ดลับสุดท้ายนะครับคือหาที่ปรึกษาเวลาที่คนเราเศร้าเวลาที่เรามีปัญหาทุกกายทุกใจอะไรก็ตามแต่สิ่งที่ช่วยเรามากที่สุดในการปลดปล่อยอารมณ์ในการทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายความทุกข์ได้คือการระบายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นลองมองหาดูซิว่าในกลุ่มคนที่เป็นคนดีๆเหล่านั้นเนี่ยมีใครสักคนไหมที่เราสามารถระบายความในใจอะไรบางอย่างออกไปได้เพียงแค่นี้ครับชีวิตเราก็จะมีความสุขมากขึ้นในอีกระดับหนึ่งแล้วครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม Folk Thanasit